ตัวนี้สิทายไปหาเขาส่งปนกันมา
บ่ปนบ่ปนไอ้เขาฮู้อยู่
นี่
เสียวขายเขารู้อยู่เอาตัวที่มันหักนี่มันเข้าได้น้อยเดียวแบบใด
เขามันเหลียวบ่เห็นดอก
มันเข้าได้น้อยเดียวแบบใด
นี่มัน นี่ นั่นนี่มันเขาได้แต่ซ้ำเนี่ย
อืม
ตัวพี่ผู้ใดเห็นบ่ผู้ใด
อืม
ตัวนี้มันที่เขานี่
กลายกันเป็นเซนเลย
คัดสูบ
อืม
แม่นบอกเป็นเซน 2 เซน
แล้วมันที่ได้ซ้ำเนี่ย
เออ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 อืม